ขอเจริญพรโยมพ่อโยมแม่เฮาเนาะ มื้อนี้ทางวัดดงนาเพลิน หรือว่าวัดหนองบวมเลาเฮาเนาะ อาจารย์วัดดงนาเพลินเนาะครับเนาะ หรือว่าอาจารย์ดงนาเพลิน ก็มื้อนี้เพิ่นสิเทปูนเนาะครับ ปูหินอ่อน เพิ่นสิเทปูนหินทรายครับ เพิ่นสิเทปูนหินทราย นี่นะครับ กำลังขนมานะครับ ขอเชิญผู้มีจิตศรัทธาและสายบุญร่วมครับ ร่วมปูหินอ่อนครับ ร่วมปูหินอ่อนซอยกันเด้อครับ บำรุงวัดวา บำรุงศาสนาเฮา นี่นะครับ ให้มันเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรแก่ลูกแก่หลาน เนี่ยนะครับ แต่ละคนก็ว่าบ่ได้มาบวชอยู่วัดดอก บ่ต้องไปเฮ็ดดอก บ่แน่บ่นอนเด้อครับเด้อ ถ้าเป็นหนุ่มๆ ว่าสิบ่ตายก็ตายเด้อครับเด้อ นั่งกินข้าวอยู่ตายก็มีครับ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเองไว้ครับ มื้อนี้ช่างเพิ่นก็มาลงสิเทปูนครับ นี่นะครับ กองทรายครับ กองทรายเบิ่งนะครับเด้อ ยังได้ครับ อาจารย์ฝันวานครับ โอ้ย แม่นคักเนาะ ได้เว้าใส่ อาจารย์ได้เว้าใส่ไสเนาะ ได้เว้าใส่ยูทูบบ่เนาะ วานนี่เนาะ ฝันว่ามีผู้ชายครับ ได้เว้าใส่ถ่ายทอดสดเนาะ ว่าได้ ฝันว่ามีผู้ชายผู้บักใหญ่ครับ ย่อหัวหมูมาถวายสองหัวครับ แตกบนล่างเลยครับ ลาวสามัคคีครับ แตกบนล่างครับ <laughs> โอ้ ครับ อาจารย์ก็ว่าหมูเป็นสี่นะครับ 050 05 06 04 นะครับเนาะ มันออก 405 05 04 เนาะครับเนาะ นี่นะครับ ฝันเมื่อคืนนี่ครับ มันก็มาเข้ากับแนวทางของวันนี้พอดี แนวทางของวานพอดีครับ นี่นะครับ ฝันวานนี่ครับ ฝันว่านั่งอยู่นี่นะครับ นั่งเผลอหลับไปครับ เลยไปนอนครับ เลยไปนอน ถือ บอกอ้อยว่านะครับ ถือคิงไข่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ครับ 405 05 04 ครับ ลาวสามัคคีวานนี่เป็นจังไดครับ แตกตรง แตกบนแตกล่างครับ ปกติ 65 ครับ โอ้ยครับ นะครับ เข้าบนเข้าล่างนะครับ มื้อวานนี่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ มื้อแลงสิเป็นจังไดอีกครับ ลาวสตาร์ เฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ VIP ฮานอยพัฒนา ลาวสามัคคี ลาวพัฒนาครับ มื้อแลงครับ เบิ่งนะครับเด้อ อยู่อย่างคนละจุดเนาะครับเนาะ โอ้ อาจารย์ก็ว่ามันฝันคักอยู่นะครับ ว่านนี่ครับ ฝันว่ามีผู้ชาย เรียกว่าตีเป็นแนวทางรัฐบาลด้วยก็ได้นะครับเนาะ ตีเป็นแนวทางรัฐบาลด้วยก็ได้ครับ นี่นะครับ เดี๋ยวตอนถ่ายทอดสดจังสิเอาวันที่ 28 ใส่นะครับ มื้อนี้บ่ทันครับ มันบ่มีคลื่นโหลดครับ วันที่ 28 ครับ ถ่ายทอดสดจังเห็นโลดครับ เอ้า เพิ่นอยากว่าอยากเห็นวันที่ 28 คอมเมนต์มาเลยครับ นี่นะครับ เอานี่ นี่นะครับ เอาทั้งพี่ครับ โอ้ มาจับทั้งที่ละ บ่ไหวแล้วครับ เอา หันมาจากหน้างานนะครับ นี่ครับ เพิ่นวันนี้มาปูหินอ่อนครับ คันช่างเพิ่นมานอนไวๆ ก็สิได้ถามช่างเพิ่นเนาะครับเนาะ ตอนนั้นจะบังเวทฝันยังเป็นตัวเลขเด้อครับ อยู่นี่บ่ธรรมดา <laughs> อาจารย์ฝันยามมื้อเว็นเป็นตัวเลขได้ว่านนี่ครับ อาจารย์มักฝันยามมื้อเว็นด้วย อาจารย์บ่มักฝันยามคืน นี่ครับ ตะกี้นี่แหละครับ เอ้า นี่ครับเด้อ นี่แหละครับ วันที่ 29 ครับ วันที่ 29 ครับ วันที่ 29 017 ครับ 017 17 01 07 ครับ บุ้ยครับ รักที่สุดเป็น 07 นะครับเด้อ 07 ครับ คัน 07 ครับ อย่าลืมครับ ช่วยปูหินอ่อนศาลาวัดด้วยนะครับ และซื้อน้ำมันโซดาครับ สร้างบุญสร้างกุศลใส่ตัวเองใส่เจ้าของนะครับเนาะ มึงนะครับเด้อ เดี๋ยวจังสิเอาวันที่ 28 27 ใส่ครับ ตอนถ่ายทอดสดครับ ตอนนี้ใส่บ่ได้ครับ เพราะว่าเป็นหยังคือใส่บ่ได้นี่ครับ เพิ่นโหลดบ่ทันครับ คลื่นบ่มีครับ โหลดเทื่อละ 4 ชั่วโมงยังไปนะครับเนาะ เอา 5 ชั่วโมงครับ เลขรถอาจารย์ครับ 4560 4560 ครับ 4560 ล่ะครับ นะครับเด้อ 77 ครับ เลขตัวกัน 77 ครับ <laughs> โอ้ ลืมเขียนกันนะครับ เลขตัวกัน 77 ครับ กับ 07 ครับ โอ้ มาหลงเขียน 07 อีกแล้ว วันที่ 29 ครับ เอา คันหลงจังซี่ออกแท้แน่นอน 1000 เปอร์เซ็นต์นะครับเด้อ นี่นะครับ อ้าว นี่นะครับ 67 ครับ 67 6 นี่ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ 6 กับ 9 ตัวเดียวกันนะครับ อย่าลืมนะครับ เอามาดูครับ วันที่ 1 อีก เดี๋ยวท้ายๆ เดี๋ยววันที่ 28 ใส่เบิ้งนี่แหละครับ เอาดูวันที่ 1 ครับ วันที่ 1 ได้มาแล้วจากนี่แหละครับ 095 0 เอ้ย 905 05 90 95 ครับ โอ้ หลักสุดมัน 95 ครับ นี่นะครับ ฮานอยมารวมลาวสามัคคีลาวสตาร์ คันมีลาวพัฒนาก็ลาวพัฒนาใส่เลยนะครับเด้อ นี่นะครับ เป็น 4560 ครับ เลขรถอาจารย์ครับ เลขตัวกัน 60 มาอีกแล้วครับ 60 มาอีกแล้ว 8939 ครับ โอ้ 8939 มาอีกแล้วครับ อย่าลืมนะครับเด้อ นี่เป็นส่วนของเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้าน บ่แม่นแนวทางใหญ่เขาเด้อครับเด้อ ส่วนนี้เป็นส่วนของเพื่อนบ้านครับ เพื่อนบ้านครับ นี่นะครับ เพิ่นกะชอบก็จัด ขัดก็ผ่าน บ่ได้ว่ากันครับ ด้วยปูหินอ่อนศาลาด้วยนะครับ โทร 0610827735 ครับ โอ้ยครับ ขอร้องหลายๆ เด้อกลางคืนครับ คันกาย 3 ทุ่มแล้วบ่ต้องโทรมาเด้อครับ เอฟซีครับ กายเวลา 3 ทุ่มครึ่งนะ อาจารย์บ่อยากให้โทรมาปานใดเด้อครับเด้อ 5 ทุ่ม 6 ทุ่ม ตี 1 ครับ เวลาเป็นเวลาพักผ่อนนะครับเนาะ นี่แหละครับ โทรมาหลายหลายครับ อาจารย์บอกอยู่ครับว่าเดี๋ยวโทรมากอะ คันที่ปิดโทรศัพท์ก็บ่คือครับ บอกขอไปทางยูทูบเบอร์นะครับเนาะ ทางช่องดงนาเพลินครับ อาจารย์ว่าให้โทรฮอด 3 ทุ่มครึ่งก็พอเด้อครับเด้อ ยามมื้อคืนครับ นี่นะครับ มันหมดเวลาพักผ่อน เวลานั่งสมาธิ เวลาปฏิบัติครับ น้อยครับ เพราะว่าญาติโยมเพิ่นโทรมาดูครับ 905 05 90 95 ครับ วันที่ 1 ครับ วันที่ 1 ครับ เป็นฮานอยครับ แล้วรัฐบาล เดี๋ยวจะชี้แจงทีหลังครับ รัฐบาลก็ปล่อยไปแล้วครับ นี่นะครับ งวดก่อนเข้าเต็มๆ เอ็นเอใช่เนาะครับ งวดก่อน งวดเมื่อกี้เข้าไป 95 ตรงๆ ครับ 95 นะครับ เขียนไว้อยู่ครับ เบิ่งนะครับเด้อ นี่ 495 ครับ เพิ่นให้ 395 จังได๋ไปเอา 495 ครับ โอ้ยเนาะครับ น่าจะแตกสามตัวครับ ทางสามแพร่งครับ เพิ่นบอกให้มาแต่ทางข้างสามแพร่งครับ เพิ่นให้ 395 ฟาดเอา 495 นะครับ โอ้ เด็ด ทีนี้ย่าสมร 394 ครับ 394 ครับ เบิ่งนะครับเด้อ เข้าเนื้อๆ เต็มๆ เลยครับ ล่างครับ เข้าล่างครับ 34 ครับ เอ้า ขยับมาครับ มาลงท้ายๆ กันครับ มื้อนี้วันที่ 27 28 ครับ มาดูวันที่ 28 บ้าง ก็สิลืมแล้วครับเนาะ เพราะว่า วันที่ 28 มาแล้วครับ วันนี้วันที่ 28 เป๊ะครับ อุ้ย วันที่ 28/2/67 ลาวสตาร์ ฮานอยมารวม ลาวสามัคคี ลาวพัฒนา ปาด มื้อนี้มีลาวพัฒนานะครับ รับรองว่าลาวพัฒนาออกบ่สูงมื้อนี้ครับ อยู่จะประมาณอยู่หลัก ถ้าสูงก็ไม่เกิน 7 ขึ้นไป ไม่ 7 ต่ำ 7 ลงมาครับ นี่นะครับ ลาวพัฒนาครับ ต่ำ 7 ลงมาครับ อย่าลืมนะครับ 037 037 37 03 37 นี่ครับ เลขตัวกันครับ เลขตัวกัน 450 4560 560 ครับ 873 03 13 ครับ โอ้ 31 ครับ 31 ครับ 13 กับ 31 ก็ตัวเดียวกันเนาะครับเนาะ นี่แหละครับ เอา ช่วยปู่หินอ่อนนะเด้อครับเด้อ ทำบุญทำกุศลให้เจ้าของ ขอให้โยมพ่อโยมแม่มีอายุวรรณะสุขะพละ ขอให้เจริญในการงาน เจริญในหน้าที่ ขอให้มีกำลัง ความเจ็บไข้ได้ป่วยอย่ามาถึงท่านเนาะครับเนาะ ติดตามช่องดงนาเพลินนะครับ ด้วยเป็นพระคุณอย่างยิ่งครับ มานะครับ ซอยสร้างวัดสร้างวานำกันเนาะ เบิ่งช่องก็ได้ซอยสร้างวัดนำคือเก่านะครับ สาธุ สาธุ